น นี่ก็เป็นไผ่ หวานไฟ ต้นสมปอย ต้นชูรส ต้นอิหยังล่ะภาษาแพทย์เอิ้น นี่ก็ เป็นน้ำจั่งซี้บ่ อันนี้ก็ต้นสมปอย อันนี้ก็ เป็นน้ำจั่งซี้บ่ อันนี้ก็ต้นสมปอย อันนี้ก็สวยให้ดูได้ มุมงามก็มีมุมสวยก็มีเนาะ ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน สมปอยมีเบี้ยอยู่ ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน สมปอยมีเบี้ยอยู่ ขมิ้นชัน ขมิ้นชัน นี่ก็เป็นไผ่ เดินชมสวนดอกไม้ สวนสมุนไพร เดินชมสวนดอกไม้ สวนสมุนไพร สวยให้ดูได้ มุมงามก็มีมุมสวยก็มีเนาะ หวานไฟ ต้นสมปอย ต้นชูรส ต้นอิหยังล่ะภาษาแพทย์เอิ้น นี่ก็ ยานาง ต้นยานาง ยานาง ต้นยานาง เป็นน้ำจั่งซี้บ่ อันนี้ก็ต้นสมปอย อันนี้ก็ วันนี้สิพาย่างชมสวนดอกไม้สวนสมุนไพร นี่คือสวนสมุนไพร รก หน้าฝนก็จะรกๆหน่อยนะ ต้นดอกไม้สวยๆ ดูสิ นี่สวนสมุนไพร โอ้ย ตกตุ่มซะเนาะสวนสมุนไพรข่อยนี่ ว้าย ขี้ตมเยอะ ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน สมปอยมีเบี้ยอยู่ เป็นไผ่ หว่านไฟบ้านเฮา เดินชมสวนดอกไม้ สวนสมุนไพร วันนี้สิพาย่างชมสวนดอกไม้สวนสมุนไพร นี่คือสวนสมุนไพร สวยให้ดูได้ มุมงามก็มีมุมสวยก็มีเนาะ แซ่บ กับต้นยานาง นี่คือหม่องสมุนไพรของเรา หน้าฝนจะ เราก็จะมีดอกไม้สวยผักอ้อมแซ่บ ผักอ้อมแซ่บดอกอัญชัน ดอกอัญชัน ส้มป่อยมีเบี้ยอยู่ เป็นไผ่ หว่านไฟบ้านเรา เราก็จะมีดอกไม้สวยหว่านไฟ ต้นส้มป่อย ต้นชูรส ต้นอิหยังล่ะภาษาแพทย์เอิ้น นี่ก็ขมิ้นชัน ขมิ้นชัน นี่ก็เป็นไผ่ นี่เป็นไผ่ หว่านไฟบ้านเรา ยานาง ต้นยานาง ต้นยานาง เป็นน้ำจั่งซี้บ่ อันนี้ก็ต้นส้มป่อย อันนี้ก็ ยานาง ต้นยานางเป็นไผ่ หว่านไฟบ้านเรา ขมิ้นชัน ขมิ้นชัน นี่ก็เป็นไผ่ เป็นน้ำจั่งซี้บ่ อันนี้ก็ต้นส้มป่อย อันนี้ก็ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน ส้มป่อยมีเบี้ยอยู่ เป็นน้ำจั่งซี้บ่ อันนี้ก็ต้นส้มป่อย อันนี้ก็ขมิ้นชัน ขมิ้นชัน นี่ก็เป็นไผ่ นี่เป็นไผ่ หว่านไฟบ้านเฮา แซ่บ กับต้นยานาง นี่คือหม่องสมุนไพรของเฮา หน้าฝนจะ เราก็จะมีดอกไม้สวย สวนสมุนไพร โอ้ย ตกตุ่มซะเนาะ สวนสมุนไพรข่อยนี่ ว้าย ขี้ตมเยอะ วันนี้สิพาย่างชมสวนดอกไม้ สวนสมุนไพร นี่คือสวนสมุนไพร แซ่บ กับต้นยานาง นี่คือหม่องสมุนไพรของเฮา หน้าฝนจะลุกผักอ้อมแซ่บ ผักอ้อมแซ่บ ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน ส้มป่อยมีเบี้ยอยู่ หว่านไฟ ต้นส้มป่อย ต้นชูรส ต้นอิหยังล่ะภาษาแพทย์เอิ้น นี่ก็ ยานาง ต้นยานาง ต้นยานางรก หน้าฝนก็จะรกๆหน่อยนะ ต้นดอกไม้สวยๆ ดูสิ เราก็จะมีดอกไม้สวยขมิ้นชัน ขมิ้นชัน นี่ก็เป็นไผ่ เป็นน้ำจั่งซี้บ่ อันนี้ก็ต้นส้มป่อย อันนี้ก็เป็นไผ่ หว่านไฟบ้านเฮา ขมิ้นชัน ขมิ้นชัน นี่ก็เป็นไผ่ แซ่บ กับต้นยานาง นี่คือหม่องสมุนไพรของเฮา หน้าฝนจะแซ่บ กับต้นยานาง นี่คือหม่องสมุนไพรของเฮา หน้าฝนจะลุกผักอ้อมแซ่บ ผักออมหวานไฟ ต้นสมปอย ต้นชูรส ต้นนี้อย่างไรภาษาแพทย์เอิ้น นี่ก็แซ่บ กับต้นยานาง นี่คือหม่องสมุนไพรของเฮา หน้าฝนจะลูกผักอ้อมแซ่บ ผักอ้อมเดินชมสวนดอกไม้ สวนสมุนไพร สวน